ครับ ผมชื่อเด็กชายธีรศักดิ์ โคตธนูครับกำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนบ้านนายสีสำนักงานเขตบางบอนกรุงเทพมหานครครับ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ครับ ตอนนี้ผมอาศัยอยู่กับพ่อและพี่ชายครับ แม่ของผมเสียชีวิตตั้งแต่ผมอายุ 10 ขวบครับ ตอนนี้พี่ผมก็ต้องหยุดเรียนครับ เพราะไม่มีเงินเรียนส่งต่อครับแล้วผมก็ต้องขยันทำงานมากขึ้นเรื่อยๆครับ 2 ปีมานี้มีงานบ้างไม่มีงานบ้างครับ เนื่องจากสถานการณ์โควิดครับ ได้ก็ลดน้อยลงครับ แต่รายจ่ายก็ยังเท่าเดิมครับ ยังมีค่าเช่าบ้าน ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าอินเทอร์เน็ตเรียนออนไลน์ครับ ตอนนี้อินเทอร์เน็ตรายเดือนก็ถูกตัดแล้วครับ เพราะไม่มีเงินไปจ่ายครับ ตอนนี้ก็หันมาใช้อินเทอร์เน็ตแบบเติมเงินรายวันแทนครับโตขึ้นผมอยากเป็นแพทย์ครับผมอยากรักษาผู้ป่วยแล้วก็อยากจะตอบแทนสังคมครับ ถ้าผมได้ทุนนี้มาผมจะตั้งใจเรียนครับ แล้วก็ผมอยากทำให้พ่อและแม่ภูมิใจครับ ถ้าผมได้ทุนนี้มาผมจะเอาไปช่วยแบ่งเบาภาระในครอบครัวครับ แล้วก็จะเอาเก็บไว้ให้ตัวเองไปศึกษาและเรียนต่อที่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1ครับ การเข้าร่วมกิจกรรมในโรงเรียนผมเป็นสารวัตรนักเรียนครับ ในตอนเช้า ผมจะตรวจดูแลความสะอาดเรียบร้อยของห้องเรียนทุกห้องเรียนครับ แล้วก็ผมจะช่วยคุณครูดูแลความเป็นระเบียบเรียบร้อยของการจัดแถวหน้าเสาธงยามเช้าเที่ยงแล้วก็ตอนเย็นครับ แล้วก็คอยดูแลความประพฤติที่ไม่เหมาะสมของเพื่อนๆและน้องๆครับ แล้วก็ช่วยเหลือคุณครูกวาดห้องพักครูนำขยะไปทิ้งแล้วก็ยกของช่วยคุณครูครับ ผมก็ยังทำหน้าที่เป็นบรรณารักษ์น้อยครับ ช่วยกันจัดหนังสือ คอยดูแลน้องๆครับด้านความสามารถพิเศษผมชอบเรียนรู้เกี่ยวกับการใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ครับ ซึ่งผมชอบการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เช่น การตัดต่อวิดีโอผมชอบมากๆเลยครับ มันทำให้ผมได้ใช้ศิลปะและความคิดสร้างสรรค์ครับ ในส่วนของการทำความดีที่เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม เมื่อโรงเรียนมีงานหรือกิจกรรมงานสำคัญต่างๆ ผมก็จะช่วยคุณครูเท่าที่ผมช่วยได้ครับ อย่างเช่น ปูเสื่อหน้าเวทีทำความสะอาด จัดบอร์ด หรือเก็บขยะรอบโรงเรียนด้วยครับ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ หรือกิจกรรม Big Cleaning Day ครับ เช่น การทำความสะอาดห้องเรียนต่างๆ นำขยะไปทิ้ง เก็บกวาดขยะบริเวณรอบโรงเรียนผมก็ทำด้วยความเต็มใจครับ ผมหวังว่าผมจะได้รับการอนุเคราะห์การรับทุนในครั้งนี้ ขอบคุณครับ